สวัสดีครับ ผมบ่าวเดินดินนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตมีดตัวนี้นะครับ ตองกาว ดังเดิมนะครับตีมือนะครับ เด็กกาวสามตัว ก็วันนี้ผมก็มาสาธิตการกรีดยางในตอนเช้านะครับเวลาประมาณแปดโมงนะครับ ว่า น้ำยางจะไหลดีเมื่อเราตัดในเวลา ปกติคือเวลากลางคืนหรือว่าหัวรุ่งไม้นะครับ นั่นแหละการย่อยของน้ำยางว่า ย่อยย่อยดีไหมไล่ดีไหมนะครับโดยมีดตัวนี้นะครับ ตองกาว ตีมือ ดังเดิมนะครับ ถึงมีดตัวนี้ก็จะเป็นมีด รองเจ็ดสิบนะครับ รอง ขนาดกลาง รองเจ็ดสิบนะครับ จับถนัดมือ ไม่เบาและก็ไม่หนักจนเกินไปนะครับน้ำหนักประมาณห้าร้อยกรัม หรือว่าประมาณ ครึ่งกิโลนะครับ สามารถตัดได้จำนวนมากหลายรายนะครับโดยที่ว่าเราไม่เมื่อยมือ เชิญรับชมเลยครับ การไล่ของยางนะครับในช่วงตัดตอนเช้ามันก็ อาจจะว่ามันไล่ไม่ดีเหมือนตอนกลางคืนนะครับเพราะอากาศมันก็เริ่มที่จะร้อนแล้วนะครับ แต่ก็ยังไล่นะครับอาจจะไล่ ไม่ยาวนาน เหมือนตอนกลางคืนนะครับ ตอนต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิต ให้ดูสักสองตนนะครับ อากาศเริ่มร้อนนะครับ มันก็ไหลนะครับแต่ว่าไม่ถึงกับว่า จะไหลกลาสักเท่าใดนะครับเพราะว่ายางก็ หยุดมาไล่เช้าเลยนะครับเพิ่งได้เริ่มเริ่มเบิกนะครับเป็นเจ้าที่สองวันนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ หากท่านใดสนใจก็ สามารถ คอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับ ผมก็ยินดีจะตอบ ทุกคำถามนะครับ ตองกาว ดังเดิมตีมือนะครับ อ่า แล้วก็อย่าลืม กดติดตาม ซับสไครบ์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและก็ จะได้ รับแจ้งข่าวสารใหม่ๆในคลิปถัดไปนะครับ อ่าหาก พี่น้องเกษตรกรจากสวนยาง ต้องการ ที่จะ สอบถาม เกี่ยวกับมีดกรีดยางตัวนี้นะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ แฟนเพจบารกัดอุปกรณ์การเกษตรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ผมบ่าวเดินดินสวัสดีครับ